คลิปที่ 4 เช้าที่ 6 เช้าที่ 6 เมษายน 65 อากาศยังเย็นอยู่นะคะ เห็นไหม คุณแม่ยังใส่หมวกใส่ผ้าพันคอ พาลูกเหมียวเดิน มาเร็วๆ ถึงกลางทางแล้วนี่ต้นมะม่วงใหญ่ ต้นมะม่วงต้นนี้ ลูกเอื้อยเพิ่นเก็บไป จะเอาไปเพาะที่บ้านสุพรรณ ว่างั้น เพาะยังไม่รู้ เมื่อปี 61 น้อมบุญให้นางฟ้าคนสวยคนงามรุกขเทวาด้วยนะคะ มะม่วงต้นนี้ค่ะ ยุงก็เยอะ ลูกเอ๋ย ใครคิดถึงพ่อแม่ รักพ่อรักแม่ จงนำเลือดเนื้อของพ่อแม่ที่ปั้นเป็นรูปร่างเราขึ้นมานี่นะคะ นำเอาร่างกายที่พ่อมาให้แม่ พ่อแม่ให้มาด้วยเลือด ทั้งสองบวกกันมาเป็นตัวเราเนี่ย นำร่างกายของพ่อแม่ให้มาเนี่ย มารักษาศีลปฏิบัติธรรม เอาเลือดเนื้อของพ่อแม่มาทำดี นี่แหละคือการคิดถึงพ่อแม่ที่ถูกต้อง แล้วเราเอาร่างกายท่านมาทำดี ความดีก็ถึงพ่อแม่ด้วย มันจะเป็นกระแสแสงบุญส่งวาบวาบไปหาพ่อแม่นะคะ ถ้าเราเอาร่างกายพ่อแม่ให้มาเนี่ยไปทำบาปทำชั่วทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรม นั่นเท่ากับว่าลูกคนนั้นนะเกลียดพ่อเกลียดแม่นะ ไม่ได้รู้คุณพ่อแม่เลย แต่กลับตรงกันข้าม ส่งบาปไปให้พ่อแม่ เพราะร่างกายเราก็คือเลือดเนื้อของพ่อแม่ไง เอาเลือดเนื้อเพิ่นมาทำผิดบาป พ่อแม่ก็ได้บาปด้วย เอาเลือดเนื้อพ่อแม่มาทำดี พ่อแม่ก็ได้บุญได้กุศล ขณะพ่อแม่มีชีวิตอยู่ ชีวิตพ่อแม่ก็จะร่มเย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย มีความเจริญในหน้าที่การเงินการงาน ถ้าพ่อแม่ตายไปแล้วอยู่ปรโลก บุญที่เราบำเพ็ญ ด้วยเอาเลือดเนื้อร่างกายของพ่อแม่มาบำเพ็ญเนี่ย พ่อแม่ก็จะได้บุญด้วยนะคะ เข้าใจไหม ถ้ารักพ่อรักแม่จงนำร่างกายพ่อแม่มาทำความดี แล้วก็อย่าไปทำผิดบาป เพราะว่าบาปนั้นก็จะตกถึงวิญญาณพ่อแม่ด้วย เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ ทุกคนนะ ให้เข้าใจนะ เรามาทำดีก็เท่ากับเราพาพ่อแม่มาทำดีนะ เราทำผิดบาปก็เท่ากับว่าเราพาพ่อแม่แบกพ่อแม่ไปด้วย เพราะร่างกายของเราเนี่ย ก็ได้มาจากเลือดพ่อแม่ เลือดปู่เลือดย่าตายาย เราก็เป็นลูกหลานเหลนโหลนของบรรพบุรุษ ลูกหลานเหลนโหลนทำดี ปู่ย่าตายายก็จะอำนวยอวยพรให้ ลูกหลานมีแต่ความสุขร่มเย็น ทำอะไรก็เจริญ ถ้าลูกหลานไปทำผิดบาป พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะสาปแช่ง เพราะว่าทำให้เพิ่นได้รับบาปด้วย มาลูกมา นี่ก็เส้นทางโหดแล้ว 18 ด่านอรหันต์ทองคำแล้วค่ะเนี่ย นั่นแหละทางขัดเกลา สร้างบุญบารมี อย่าไปติดสุขติดสบาย การบวชเนี่ยต้องบวชทั้งกายบวชทั้งใจนะ ไม่ใช่ว่าการบวชนี่ต้องโอ้โหสบาย ไม่ต้องใครบอก บวชแปลว่าบวชบอใบไม้ วอแหวนชอช้างความหมายก็คือฝึก ฝน อบรมบ่ม ขัดเกลา ฝืน บวชคำนี้แปลว่าฝืน แปลว่าฝึก เราจะออกสู่เส้นทางธรรมเพื่อไปฝึกไปฝืน น้อมรับเอาสิ่งที่ถูกต้องจากศาสนามาใส่จิตใส่ใจประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ชีวิตจิตใจตนเอง ให้ดี ให้เลิศให้ประเสริฐ ไม่ใช่บวชแล้วมาเล่นมาหัวนะ ยิ่งบำเพ็ญทรหดเท่าไหร่บำเพ็ญอุกฤษเท่าไหร่บารมียิ่งสูง บุญได้จากการถวายวัตถุทานแต่บารมีได้จากการเอาร่างกายมา อบรมบ่มฝึกคุณแม่ถึงพาลูกๆออกธุดงค์กรรมฐานบ่อยๆเพื่อจะได้สั่งสมบ่มบารมีบารมีนี่เอาร่างกายทำเอาค่ะ ส่วนบุญน่ะให้ด้วยวัตถุทาน แล้วก็ง่ายมากไม่ต้องขัดใจอะไรเลย ถ้าไม่ตนีทีเหนียวเงินไม่มีอะไรขัดใจตนเองเลยการทำทานให้เท่าไหร่ก็ได้ แต่การที่จะไปเทกิเลสทิ้งในป่าในดงพงไพร หรือไปทนอดทน อย่างน้ำไม่มีก็ไม่ได้อาบน้ำเนี่ย อาหารก็กินมาม่าทุกวัน ดูซิมจะตายไหมคนกินยากอยู่ยากจะได้เป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย เป็นคนเลี้ยงง่ายไปที่ไหนก็สบาย หมู่เพื่อนก็ไม่รังเกียจคนกินยากอยู่ยากเลือกกินนะ ออกมาบำเพ็ญสิคะ มาบำเพ็ญตบะ มาน้อมเอาตบะพระพุทธเจ้าเผาลนกิเลสตบะแปลว่าตัวร้อน ทนไม่ได้ก็ต้องทนเพราะไปเป็นทีม จะเอาแต่ตามใจตัวเองไม่ได้การออกธุดงค์คุณแม่จะให้ทานอาหารเหมือนกันหมดทุกคนแม้แต่คุณแม่ด้วย ไม่ได้ว่าไปเลือกเรากินสิ่งนี้ให้ ลูกๆกินอีกสิ่งไม่ เปิดเป้เดินให้เปิดเป้แม่ก็เปิด เรื่องอะไรอ่ะ เราต้องฝึกตัวเองให้หนักแน่นเข้มแข็งนะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำพูด ทำให้ดูอยู่ให้เห็น อย่าให้เขาหนักแน่นเราต้องหนักแน่นให้เขาดูก่อน มาลูกมา ช้านะเธอน่ะ มาไวๆค่ะ มาช่วยมา ทำไมล่ะคะ จบคลิปสีกลางป่า เช้าวันที่ 6 เมษายน 65 นะคะ